คุณไม่ต้องรวย แค่มีเงินเก็บพอให้ตัวเองไม่เดือดร้อน ลองหลับตาแล้วคิดภาพตามนะ คุณตื่นเช้ามาในวันธรรมดาวันหนึ่ง ท่ามกลางบ้านหลังเล็กๆ ที่คุณอยู่มานาน ไม่ได้หรูหรา แต่เป็นที่ของคุณเอง เตียงที่คุณนอนเป็นของคุณ ข้าวเช้าที่คุณกินเป็นของคุณ เงินที่คุณใช้ในแต่ละเดือน คุณเตรียมไว้เอง ไม่ต้องขอใคร ไม่ต้องหวังลูก ไม่ต้องยืม ไม่ต้องอาย คุณเดินไปเปิดกระปุกเงิน เห็นเงินสำรองที่คุณสะสมไว้ทีละเล็กทีละน้อย เห็นตัวเลขบัญชีเงินเก็บที่ค่อยๆโต จากที่เคยมีแค่หลักร้อย จนวันนี้กลายเป็นหลักหมื่น หลักแสน ถึงมันจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ แต่ทุกบาทมันคืออิสระของชีวิต เพราะลึกๆแล้ว คนเราไม่จำเป็นต้องรวย เพื่อมีชีวิตดี มีศักดิ์ศรี หรือมีความสุข สิ่งที่เราต้องการจริงๆ คือ เงินเก็บพอให้ตัวเองไม่เดือดร้อน พอให้ไม่ต้องกังวลเวลาเจ็บป่วย พอให้ไม่ต้องหมุนเงินถึงสิ้นเดือน พอให้ไม่ต้องขอเงินลูกหรือรอใครมาช่วย พอให้ใช้ชีวิตแบบที่หัวใจเราสงบได้ แต่ความจริงคือ หลายคนติดกับดักว่า รวยก่อนแล้วค่อยออม หรือไม่ก็เงินเดือนเท่านี้เก็บไม่ได้หรอก สุดท้ายชีวิตผ่านไป สิบถึงยี่สิบ ปี เปิดบัญชีอีกที เงินเก็บเป็นศูนย์ ต้องยืม ต้องกู้ ต้องทำงานจนไม่มีแรง ต้องทนในงานที่ไม่ชอบเพราะออกไม่ได้ ทั้งหมดเพราะเราไม่มีเงินเก็บกันตัวเองไม่ให้เดือดร้อน คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสอนให้รวย ไม่ใช่คลิปสอนให้เทรดหุ้น ไม่ใช่สูตรหาเงินเร็ว แต่เป็นคลิปที่สำคัญกว่านั้น คลิปที่จะบอกคุณว่าทำอย่างไรให้มีเงินเก็บพอใช้ตลอดชีวิต ถึงไม่ได้รวยก็อยู่ได้อย่างไม่เดือดร้อน ถ้าคุณอยากมีชีวิตแบบไม่ต้องขอใคร อยากมีเงินสำรองไว้หายใจอย่างสงบ อยากแก่ไปไม่ลำบากไม่เป็นภาระใคร คุณกำลังดูคลิปที่ใช่แล้วครับ หนึ่ง. เข้าใจก่อนว่า ไม่ต้องรวยก็อยู่ดีได้ สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอย่างหนัก เครียดแทบทุกวัน คือความเชื่อที่สังคมปลูกฝังมาตลอดว่า ถ้าไม่รวยชีวิตก็ไม่มีทางสบาย แต่ความจริงคือ ความรวยไม่ใช่เงื่อนไขของความสงบในชีวิตเลยแม้แต่นิดเดียว ลองมองรอบตัวคุณดีๆ คนที่รวยมากๆ ก็ยังเหนื่อยมากๆ คนที่ฐานะกลางๆ บางคนกลับมีความสุขกว่า เพราะเขามีระบบชีวิตที่มั่นคงกว่า แล้วคนที่ไม่ได้รวยเลย แต่มีความสุขแบบเรียบง่าย ก็มีอยู่เต็มไปหมดในสังคมไทย คุณสังเกตไหมว่า ความสุขของชีวิตไม่ได้เกิดจากจำนวนเงิน แต่เกิดจากความพอเพียง บวกความปลอดภัยทางการเงิน คือมีเงินเก็บเล็กๆ ที่กันตัวเองจากปัญหา มีรายจ่ายที่ควบคุมได้ มีบ้านเล็กๆ ที่ไม่ต้องผ่อนหนัก มีชีวิตที่ไม่ต้องแข่งกับใคร ไม่ต้องตามใคร ไม่ต้องอวดใคร ตรงกันข้าม หลายคนรายได้ดี รายได้เยอะ แต่ไม่มีเงินเก็บเลย เพราะวิ่งตามความอยาก วิ่งตามของที่คนอื่นมี สุดท้าย ยิ่งหา ยิ่งไม่มี ยิ่งทำงาน ยิ่งเหนื่อย เพราะเขาต้องทำงานเพื่อจ่ายหนี้ ไม่ใช่ทำงานเพื่อมีชีวิต นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องรวยเพื่ออยู่ดีได้ คุณแค่ต้องมีสามอย่างนี้ให้ครบ รายจ่ายที่ไม่เกินรายได้ เงินเก็บเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ ชีวิตที่ไม่ต้องเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น คนที่มีเงินเก็บหลักพันทุกเดือนแบบไม่เครียด อยู่สบายกว่าคนที่ไม่มีเงินเก็บ แต่แบกค่าใช้จ่ายหลักหมื่น คนที่อยู่บ้านเล็กๆ ของตัวเอง สบายกว่าคนที่ต้องผ่อนบ้านหรูจนแทบไม่มีเหลือใช้ คนที่กินข้าวง่ายๆ ทำกับข้าวเอง มีเงินเหลือมากกว่าคนที่กินดีทุกมื้อ แต่กระเป๋าฉีก ชีวิตอยู่ดีไม่จำเป็นต้องรวย แค่ไม่เดือดร้อน ไม่เป็นภาระใคร ไม่ต้องขอเงินลูก ไม่ต้องยืมเพื่อน ไม่ต้องลุ้นทุกสิ้นเดือน แค่นี้คือสุขของคนธรรมดาที่แท้จริงแล้ว แล้วคุณจะรู้ว่า เป้าหมายของชีวิตไม่ใช่รวย แต่คืออยู่ได้ด้วยความสงบ และสิ่งนี้สร้างขึ้นได้ด้วยเงินเก็บเล็กๆ บวกกับระบบชีวิตที่ไม่เกินกำลังนั่นเอง สอง. เงินเก็บเล็กๆ ที่กันชีวิตไว้จากความเครียดใหญ่ ๆ หลายคนมองว่าเงินเก็บก้อนเล็กๆ ไม่มีความหมาย แต่ความจริงตรงกันข้าม เงินเก็บเล็กๆ นี่แหละ ที่กันชีวิตคุณจากเรื่องใหญ่ที่สุดได้มากกว่าที่คิด ลองนึกถึงชีวิตในปีที่ผ่านมา มีสักครั้งไหมที่คุณเคยเครียดเพราะเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด รถเสียกระทันหัน ป่วยจนต้องหยุดงาน รายได้ลดลง ต้องจ่ายค่าซ่อมบ้านแบบไม่ทันตั้งตัว หรือแม้แต่เงินขาดอีกแค่ไม่กี่ร้อย จนต้องยืมคนอื่น เหตุการณ์แบบนี้ทำให้คนจำนวนมากชีวิตสะดุดทันที เพราะไม่มีเงินสำรอง และจากเรื่องเล็กๆ ก็กลายเป็นความเครียดใหญ่ ๆ ที่ลุกลามเป็นปัญหาหนัก แต่ถ้าตอนนั้นคุณมีเงินเก็บเล็กๆ ไม่ต้องเยอะเลยแค่ ห้าร้อย หนึ่งพัน บาทต่อเดือน มันจะกลายเป็นกำแพงกันชีวิตที่ทรงพลังที่สุด เงินเก็บเล็กๆทำได้มากกว่าที่คิด เพราะมันให้สิ่งสำคัญ สี่ อย่าง หนึ่ง. ความสงบ คุณหลับสบายขึ้นเพราะรู้ว่า ถ้าพรุ่งนี้มีเหตุฉุกเฉิน คุณยังมีเงินที่ช่วยได้ สอง. ศักดิ์ศรี คุณไม่ต้องขอ ไม่ต้องยืม ไม่ต้องอาย เพราะคุณรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ สาม. อิสระ คุณกล้าตัดสินใจเรื่องงานเรื่องชีวิตได้โดยไม่ถูกเงินบังคับ สี่. ความมั่นใจ ทุกครั้งที่เห็นเงินเก็บเพิ่มขึ้น แม้จะเป็นหลักร้อย คุณจะรู้สึกว่า ฉันควบคุมชีวิตได้มากขึ้นแล้ว หลายคนเข้าใจผิดว่าเงินเก็บต้องเป็นหลักหมื่นหลักแสนถึงจะมีคุณค่า แต่ความจริงคือ เงินเก็บหลักพันที่คุณมีวันนี้สำคัญกว่าเงินเก็บหลักแสนที่ไม่มีวันได้เริ่ม ห้าร้อย บาทที่เก็บทุกเดือน อาจไม่ทำให้คุณรวย แต่ช่วยให้คุณไม่พังตอนที่ชีวิตเจอวิกฤต เงินเก็บคือเบาะรองชีวิต เวลาล้มจะเจ็บน้อยลง เวลามีเหตุการณ์ไม่คาดคิด คุณยังคงอยู่รอด และที่สำคัญ คุณจะไม่ต้องแก้ปัญหาด้วยการไปก่อหนี้หรือไปขอใคร สุดท้ายแล้ว เงินเก็บเล็กๆ ไม่ได้ทำให้ชีวิตหรูขึ้น แต่ทำให้ชีวิตมั่นคงขึ้นอย่างมาก และนั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องการมากกว่าความรวยด้วยซ้ำ
สาม. วิธีสร้างระบบเงินเก็บแบบคนรายได้ปานกลาง รายได้น้อยก็ทำได้ หลายคนคิดว่าเงินเดือนน้อยเก็บไม่ได้ แต่ความจริงคือ คนเงินเดือนน้อยนี่แหละ ถ้ามีระบบจะเก็บเงินได้เก่งกว่าคนรายได้สูง เพราะเขารู้จักวินัยมากกว่า รู้จักใช้เงินมากกว่า และเข้าใจค่าของเงินทุกบาท หัวใจของการเก็บเงินไม่ใช่จำนวนเงิน แต่คือระบบที่ทำงานแทนเรา ทำให้เราเก็บได้สม่ำเสมอ โดยไม่ต้องใช้แรงใจทุกเดือน มาดู ห้า ระบบที่ใช้ได้จริง และได้ผลที่สุดสำหรับคนรายได้น้อยปานกลาง หนึ่ง. ระบบโอนอัตโนมัติ Automatic Saving นี่คือระบบที่สำคัญที่สุด ตั้งให้ธนาคารหักเงินทันทีในวันที่เงินเดือนเข้า เช่น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทก็ได้ ข้อดีคือเก็บก่อนใช้ ทำให้ไม่หลุด ไม่ลืม และไม่ต้องอาศัยแรงฮึด เพราะถ้ารอเหลือค่อยเก็บ จะไม่มีวันเหลือ สอง. กฎ เจ็ดสิบ สามสิบ แบบง่ายๆ แบ่งเงินเดือนแบบไม่ต้องคิดซับซ้อน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช้จ่ายพื้นฐาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ออม บวกเงินฉุกเฉิน สิบเปอร์เซ็นต์เป้าหมาย เช่น ซื้อทอง ทำทุน ซื้อของขาย สูตรนี้ใช้ได้กับทุกฐานะ เพราะยืดหยุ่นและทำจริงได้ทันที สาม. แยกบัญชีเท่ากับชนะตั้งแต่ยังไม่เริ่ม การเก็บเงินจะง่ายขึ้น ถ้าคุณแยกเงินออกจากกัน ให้ตั้งสามบัญชีแยกชัดเจน บัญชีออม ห้ามถอน บัญชีใช้จ่ายประจำ บัญชีความสุข เพื่อไม่ให้รู้สึกว่าชีวิตถูกบีบเกินไป การแยกบัญชีทำให้สมองมองเห็นโครงสร้างชีวิตได้ชัดขึ้น และควบคุมได้ง่ายขึ้นมาก สี่. เงินพิเศษเท่ากับออม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงินพิเศษคือโอกาสทอง เพราะไม่ใช่รายได้ประจำ เช่น โบนัส รายได้เสริม ขายของเก่า ได้เงินคืน ได้ทิป ให้ส่งเข้าบัญชีออมทั้งหมดแบบไม่แตะ นี่คือวิธีที่ทำให้เงินเก็บโตเร็วที่สุด ห้า. สูตร ยี่สิบ บาทต่อวัน ทรงพลังมาก ยี่สิบ บาทดูเหมือนน้อย แต่ ยี่สิบ บาทคูณ สามสิบ วัน เท่ากับ หกร้อย บาท ปีหนึ่งเท่ากับ เจ็ดพันสองร้อย บาท สอง ปีเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท นี่คือเงินกันชีวิตที่ช่วยคุณจากปัญหาใหญ่ได้สบายๆ สรุปแล้ว ระบบเงินเก็บที่ดีคือ ระบบที่ง่ายทำได้ทันที ไม่ทำให้ชีวิตลำบากทำให้เราปลอดภัยขึ้นทุกเดือน คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินเดือนสูง คุณแค่ต้องมีระบบที่เก็บแทนคุณ และเมื่อระบบเริ่มทำงาน ชีวิตคุณจะเริ่มมั่นคงขึ้นแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน
สี่. ลดรายจ่ายแบบไม่ทรมานชีวิต คำว่าประหยัดไม่ได้แปลว่าต้องอด ต้องทรมานตัวเอง หรือทำให้ชีวิตไม่มีความสุข ความจริงคือ การประหยัดที่ดีคือการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่ใช่ตัดความสุขออกจากชีวิต หลายคนล้มเหลวในการเก็บเงิน เพราะใช้วิธีหักดิบ งดกาแฟทันที หยุดกินของอร่อย ตัดทริปทั้งหมด ไม่ให้ตัวเองซื้ออะไรที่อยากได้เลย สุดท้ายทำไปได้ไม่กี่วันก็ตึง เครียด พัง แล้วกลับมาใช้เยอะกว่าเดิม นี่คือเหตุผลที่ต้องใช้วิธีลดรายจ่ายแบบไม่ทรมานชีวิต หนึ่ง. แยกเงินไหลออกเป็น สาม ชั้น นี่คือเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ให้คุณแยกรายจ่ายเป็น สาม กลุ่ม ชั้นที่ หนึ่ง สิ่งจำเป็น ค่าเช่า อาหาร น้ำไฟ ยา สิ่งเหล่านี้ตัดไม่ได้
ชั้นที่ สอง สิ่งสำคัญ ค่าขนมลูก ค่าสาธารณูปโภคที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น ค่าเดินทางที่สะดวก ยังตัดไม่ได้แต่จัดระเบียบให้ดีขึ้นได้ ชั้นที่ สาม สิ่งอยากได้ ตัดตรงนี้ก่อนเสมอ อาหารฟุ่มเฟือย ของที่ซื้อเพราะเทรนด์ การกินหรูที่ไม่จำเป็น ของสวยแต่ไม่ได้ใช้ ค่าสมัครรายเดือนที่ไม่ได้ใช้แล้ว แค่ลดชั้นที่ สาม เดือนละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท คุณจะสบายขึ้นทันทีแบบไม่รู้ตัว สอง กดลดทีละจุด ไม่ใช่ลดทั้งชีวิต ไม่จำเป็นต้องลดทุกอย่างพร้อมกัน เลือกลดสิ่งเดียวก่อน เช่น งดกาแฟวันเว้นวัน ลดการสั่งอาหารแพง ลดการซื้อของเพราะโปรที่หลอกให้ซื้อ ลดการกินนอกบ้านลง หนึ่งถึงสอง มื้อ วิธีนี้ไม่เจ็บ ไม่เครียด แต่ผลลัพธ์ชัดมาก สาม ทำให้บ้านเป็นที่ประหยัดที่สุด บ้านคือพื้นที่ที่เราควบคุมได้ ทำอาหารเองสัปดาห์ละ สองถึงสาม วัน ใช้ของที่มีอยู่ให้คุ้ม จัดบ้านให้รู้ว่าอะไรมี อะไรไม่จำเป็น เพราะบ้านที่เป็นระเบียบเท่ากับเงินไหลออกน้อย สี่ ลดรายจ่ายที่ซ่อนตัว หลายคนไม่รู้ว่าตัวเองเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่ได้ใช้ เช่น ค่าสมัครรายเดือน สามถึงห้า บริการที่ลืมยกเลิก ค่า Delivery ที่จ่ายทุกวัน ค่าของกระจุกกระจิกที่ซื้อเพราะถูกใจ รวมกันเดือนละหลายร้อยถึงหลักพัน โดยไม่รู้ตัว จริงๆ แล้วการลดรายจ่ายไม่ใช่การทำให้ชีวิตลำบาก แต่คือการเลือกให้เงินอยู่กับเรา มากกว่าอยู่กับความอยากชั่วคราว ที่สุดแล้ว คุณไม่ต้องตัดความสุขออกจากชีวิต คุณแค่ตัดความฟุ่มเฟือยที่ไม่เติมความสุขให้จริงออกไปเท่านั้นเอง ห้า รายได้เสริมแบบง่ายๆ ที่ช่วยเพิ่มเงินเก็บ หลายคนคิดว่ารายได้เสริมต้องเป็นงานใหญ่ ลงทุนเยอะ ทำยาก หรือใช้ความสามารถพิเศษแบบคนเก่งๆ เท่านั้น แต่ความจริงคือ รายได้เสริมที่ดีที่สุด คือสิ่งที่ทำง่าย ทำได้ทันที และไม่ทำให้ชีวิตเหนื่อยเพิ่มจนเกินไป จุดสำคัญคือ ไม่ต้องหาเยอะ แค่หาเพิ่มเดือนละ ห้าร้อยถึงสองพัน บาทก็พอ และเงินจำนวนนี้จะถูกส่งตรงเข้ากองออม ทำให้เงินเก็บโตเร็วขึ้นแบบก้าวกระโดด มาดูตัวอย่างรายได้เสริมที่คนธรรมดาทำได้จริง และไม่กระทบชีวิตมากนัก หนึ่ง ปลูกผักง่ายๆ ขายหน้าบ้าน พริก มะละกอ ผักบุ้ง ต้นหอม กระเพรา ปลูกไม่ยาก ลงทุนน้อย ขายได้เรื่อยๆ แม้จะขายวันละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมที่ไม่ต้องใช้แรงมาก แต่ช่วยเงินเก็บได้จริง สอง. ทำของกินเล็กๆ ขาย ขายชุมชนคือดีที่สุด ไม่ต้องทำเยอะ ทำนิดเดียวก็ขายได้ เช่น น้ำพริก สี่สิบเก้า บาท กล้วยเชื่อม ขนมพื้นบ้าน ไข่ต้มสมุนไพร ขนมกล้วยหรือฟักทองนึ่ง ของกินทำง่ายและขายง่ายเสมอ โดยเฉพาะในชุมชนที่ไว้ใจกัน สาม. ใช้ทักษะเล็กๆ ทำงานเสริม งานเล็กๆ แต่ได้เงินเร็ว เช่น พิมพ์งาน แปลข้อความ อัดเสียงอ่านบทความ ตัดต่อคลิปง่ายๆ หรือดีไซน์ภาพพื้นฐาน ทำแคปชั่นหรือโพสต์เพจให้คนที่ไม่มีเวลา รายได้แม้จะหลักร้อย แต่ถ้าทำสม่ำเสมอ เดือนหนึ่งก็เป็นพันได้ไม่ยาก สี่. ขายของที่ไม่ใช้แล้ว เสื้อผ้าไม่ใส่ ของในครัวที่ซ้ำ ของที่ซื้อเพราะโปรแต่ไม่เคยใช้ ขายได้ทันที เอาเงินเข้ากองออมทั้งหมด นี่คือวิธีที่ได้เงินเร็วที่สุด และช่วยให้บ้านโล่งขึ้นด้วย ห้า. งานจิปาถะในชุมชน ตัดหญ้า ซ่อมของเล็กๆ ล้างรถ ช่วยซื้อของ ส่งของ ดูแลบ้านให้ผู้สูงอายุ รายได้อาจไม่เยอะ แต่เป็นรายได้เสริมที่ทำตามโอกาส ไม่ผูกมัด และได้เงินสดทันที จริง ๆ แล้วรายได้เสริมไม่ต้องทำให้ชีวิตเหนื่อยกว่าเดิม แต่คือการหาช่องเล็ก ๆ ที่ทำให้เงินไหลเข้าเพิ่ม และเงินตรงนี้ควรเข้าบัญชีออม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ห้ามใช้ เพราะสุดท้าย รายได้เสริมเท่ากับความเร็วในการเก็บเงิน รายได้เสริมเท่ากับกันชีวิตให้ปลอดภัย รายได้เสริมเท่ากับช่วยให้ไม่ต้องรอให้รวยก่อนถึงจะเริ่มออม ถ้าคุณดูคลิปนี้มาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณมีสิทธิ์เต็มร้อย ที่จะใช้ชีวิตแบบไม่เดือดร้อน ไม่ต้องขอใคร ไม่ต้องอายใคร คุณมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขง่ายๆ ในบ้านเล็กๆ ของตัวเอง มีสิทธิ์ที่จะตื่นมาโดยไม่เครียดว่าเงินจะพอไหม คุณมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตสงบและพอเพียงในแบบของคุณเอง ไม่ว่ารายได้คุณเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณเริ่มช้าขนาดไหน คุณเริ่มใหม่ได้เสมอ เงินเก็บอาจดูเป็นเรื่องเล็กๆ แต่จริงๆ แล้วมันคือความรักที่คุณให้ตัวเองในอนาคต ทุก ยี่สิบ บาทที่คุณเก็บ ทุกร้อยบาทที่คุณกันไว้ ทุกการตัดสินใจเล็กๆ จะกลายเป็นชีวิตที่มั่นคงขึ้น เมื่อคุณอายุ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ คุณไม่ต้องรวย ไม่ต้องมีบ้านใหญ่ ไม่ต้องมีเงินเป็นล้าน ไม่ต้องมีใครชื่นชม คุณแค่ต้องมีชีวิตที่ไม่เดือดร้อน พอให้คุณอยู่ได้อย่างสบายใจ
จำเพียงอย่างเดียวว่า เงินเก็บเท่ากับศักดิ์ศรีของชีวิต เงินเก็บเท่ากับเสรีภาพ เงินเก็บเท่ากับความอุ่นใจ เงินเก็บเท่ากับชีวิตที่คุณเลือกได้เอง ถ้าคุณยังไม่มีวันนี้ เริ่มจาก ยี่สิบ บาทก็ได้ วันหนึ่ง คุณจะหันกลับมาขอบคุณตัวเอง เหมือนคนอีกมากมายที่เริ่มต้นจากศูนย์ ขอบคุณที่ดูจนจบ และถ้าคลิปนี้ให้แรงบันดาลใจคุณ ฝากกดติดตาม เพื่อที่ผมจะได้ช่วยคุณสร้างชีวิตที่มั่นคงขึ้นทีละวัน